พูดได้ด้วยเหรอ
ได้ครับ
ถ้าก่อนหน้าโควิดก็ประมาณสักหกสิบล้าน เราเป็นลูกค้ามานาน ก็ตอบโจทย์กับความคาดหวังแรกที่เรา มันอาจจะไม่ใช่เรื่องตัวเงิน มันมั่นคงในเรื่องของการวางแผนชีวิตในอนาคต ถ้าเราไม่เปิดโอกาสให้กับตัวเองเมื่อสี่ปีที่แล้ว เราก็คงไม่ได้เจอเพื่อนร่วมงานดีๆ สังคมดีๆ ที่เขามีเป้าหมายชัดเจนในการทำงาน
โอเคครับ แนะนำตัวเองใหม่อีกครั้งหนึ่ง
ชื่อนายปรัชญา วงศ์เพ็ญนะครับ ชื่อเล่นชื่อตั้มครับ ตอนนี้อายุ สามสิบสี่ ปีครับ ประกอบธุรกิจส่วนตัว มันก็กระทบจากโควิดแทบจะธุรกิจอะเนาะ แต่ก็ยังพอไปได้ ถ้าก่อนหน้าโควิดก็ประมาณสัก หกสิบ ล้านต่อปี แต่ช่วง สอง ปีที่ผ่านมาก็ ลดลง ต้องย้อนกลับไปเมื่อ เมื่อสี่ปีที่แล้วนะที่แบบเข้ามาใน ในธุรกิจประกันชีวิตใช่ไหม คือเราอ่ะบวกกับธุรกิจประกันชีวิตอยู่แล้วในฐานะของลูกค้า คือเรามองว่า ถ้าเรา พอจะมีกำลังในการหาหารายได้ได้ เราก็ต้องมองถึงหลักหลักประกันชีวิตของตัวเองกับกับคนของกับคนที่เรารักคือครอบครัวใช่ไหม แล้วหลักประกันชีวิตที่เรามองเห็นและง่ายที่สุดที่เราจะเข้าถึงได้ก็คือ ประกันชีวิต ดังนั้นเราก็เลยบวกกับธุรกิจประกันชีวิตอยู่แล้วตั้งแต่แรก เราเป็นลูกค้ามานานกับ เอ เอ ใช่ไหมครับ เมื่อสี่ปีที่แล้วได้รู้จักกับหัวหน้า ก็เลยได้พูดคุยกันในฐานะของลูกค้า แล้วทีนี้ก็ได้พูดคุยไปถึง การเข้ามาเป็นตัวแทน เท่าที่จำได้ก็คือ แทบจะไม่ได้ถามในเรื่องของการเป็นตัวแทนนะนะ ถามในเรื่องของ ในฐานะของการเป็นลูกค้ามากกว่า และอีกจุดเปลี่ยนหนึ่งที่ทำให้เรา อยากจะเข้ามาในธุรกิจประกันชีวิตก็คือ ธุรกิจหลักที่ทำอยู่ที่บ้านตอนนี้มันเหมือนกับเราอาจจะไม่ได้ค่อยมีเวลา เราจะต้องอยู่กับหน้างานตลอดอะไรเงี้ย ซึ่งเราก็มองเห็นโอกาสว่าถ้าเกิดว่าเราทำอาชีพเสริมในส่วนของการเป็นตัวแทนประกันชีวิต มันอาจจะตอบโจทย์ในเรื่องของเวลารายได้ แล้วก็ความเป็นอิสรภาพทางการใช้ชีวิต ใช่ครับ จะบอกจะบอกว่าไม่ใช่ทั้งหมดก็ไม่ใช่เนาะ แต่หมายถึงว่า point แรกของการเข้ามาเป็นตัวแทนประกันชีวิต หนึ่งก็คือเราอยากจะรู้จักประกันชีวิตมากขึ้นกว่าการเป็นลูกค้า รู้จักองค์กร เปิดโอกาสให้ตัวเองรู้จักเพื่อนร่วมงานใหม่ๆ รู้จักคนที่เขาประสบความสำเร็จในแวดวงของธุรกิจประกัน เราก็เลยอ่ะเปิดโอกาสให้กับตัวเอง เพราะว่าธุรกิจหลักที่เราทำมาเนี่ยมันก็แทบจะคงที่พอที่เราจะแบบแบ่งแบ่งเวลาออกมาหากิจกรรมอะไรใหม่ๆทำเพื่อที่จะพัฒนาตัวเองในเรื่องของทัศนคติการทำงานแล้วเรารู้สึกว่า ธุรกิจหลักที่เราทำอยู่มันเจอแค่คนไม่กี่คน ซึ่งเรามองว่าถ้าเรากระโดดออกมาอีกธุรกิจหนึ่งคือธุรกิจประกันชีวิตที่ที่เราอ่ะมีข้อดีคือหนึ่งก็คือเราสนใจมันอยู่แล้วตั้งแต่แรก และเรามีทัศนคติที่ดีกับมันอยู่แล้ว ในฐานะของการเป็นลูกค้า เราก็เลยอยากจะเพิ่ม เพิ่มความรู้ที่มันลึกเข้าไป ก็เลยกระโดดเข้ามาเป็นตัวแทน ก็ตอบโจทย์กับ กับความคาดหวังแรกที่เรา ก่อนที่เราจะเข้ามาในธุรกิจประกันชีวิตใช่ไหมครับ อันแรกก็คือมุมมองของความมั่งคั่งมั่นคงนั่นแหละหมายถึงว่ามันมั่นคงในเรื่องของการวางแผนชีวิตในอนาคตนะเนาะ ประกันชีวิตก็คือประกัน ความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นโดยที่เราไม่รู้ ซึ่งเท่าที่เราอยู่ในเส้นทางนี้เราก็รู้สึกว่า ตอนนี้เราโอเคแล้ว ถ้าเกิดอะไรขึ้น เรามีความมั่นคงพอที่จะดูแลตัวเอง แล้วก็คนที่เรารักก็คือครอบครัวของเรา ได้เพื่อนใหม่ๆ ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ ที่เรามองว่า เรา ถ้าเราอยู่ที่เดิม ทำธุรกิจเดิม ถ้าเราไม่เปิดโอกาสให้กับตัวเองเมื่อสี่ปีที่แล้ว เราก็คงไม่ได้เจอทัศนคติดีๆ เพื่อนร่วมงานดีๆ สังคมดีๆ ที่เขามีเป้าหมายชัดเจนในการทำงาน มีมุมมองที่ดีในการมองโลกของการทำงาน และสิ่งหนึ่งที่เกินคาดหวังก็คือ เรารู้สึกว่าธุรกิจนี้มันมันแฟร์กับ กับตัวเราเอง ผลตอบแทนที่ได้ก็คือ ตัวธุรกิจอ่ะ มันก็ให้ตามกำลังที่เราทำนั่นแหละทำมากได้มากทำน้อยได้น้อย ซึ่งเรารู้สึกว่าโอเค คือตัวเองอ่ะเป็นคนไม่ได้ชอบระบบเส้นสายหรือระบบอาวุโสหรืออะไรก็ตาม วัดกันที่ความสามารถ ซึ่งเรารู้สึกว่าธุรกิจเนี้ยมันมันตอบโจทย์เราในส่วนของการที่ คุณคุณมีความสามารถ คุณมีความเก่ง คุณก็ได้ในสิ่งที่คุณต้องการ โดยที่ไม่ต้องอาศัย ปัจจัยอื่นๆอ่ะปัจจัยอื่นๆ โดยที่เราควบคุมไม่ได้ ซึ่งเราก็รู้ว่า ในธุรกิจหรือสังคมการงานทั่วไปมันอาจจะต้องเจอ แต่เรารู้สึกว่าในธุรกิจของประกันชีวิตอ่ะ มันโอเค มันแฟร์ บริษัทเขาก็มองเห็นอยู่แล้วว่าเรามีศักยภาพ เขาก็ต้องรักษาเราไว้ เขาก็ต้องมี ค่าตอบแทนให้เรา โดยที่ เราอาจจะไม่ต้อง ขยันเหมือนที่เราเคยทำเมื่อสองปีที่แล้ว มันก็ตอบโจทย์ในในเรื่องของการที่เรารู้สึกว่า ถ้าวันหนึ่งเราเต็มที่กับงานแล้ว เรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราอยากจะรีแลกซ์ แต่รายได้เราก็ยังอยู่อะไรเงี้ย มีอยู่เคสหนึ่งที่ผมรู้สึกว่า ประทับใจนะเบี้ยอาจจะไม่ได้เยอะ แต่เป็นเพื่อนสนิทนี่แหละ ซึ่งก่อนหน้านั้นที่ที่ก่อนจะได้คุยกัน เขาก็มีอาชีพการงานที่ดี มี power ในการทำงานหารายได้ที่ดี แต่พอได้นั่งคุยกันเราก็รู้ว่าเขาไม่ได้มีหลักอะไรในชีวิตเลย เป็นผู้หญิงโสด ก็เลยถามว่า ถ้าวันหนึ่งทำงานไม่ได้แล้ว ต้องทำยังไงเขาก็ blank ไปชั่วขณะแล้วเขาก็ตอบว่าก็คงเงินเก็บแหละอะไรเงี้ยเราก็เลยพูดคุยกัน พอจนถึงวันนี้แล้วเขาได้ใช้สิ่งที่เราแนะนำเหมือนกับว่าเขาซื้อประกันสุขภาพไป เขาก็ happy ทุกครั้งที่มีการเคลมมีการได้ใช้ สิ่งที่ที่เราแบบอธิบายแล้วก็ให้เขาไปอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งตัวเขาเองก็จะโทรแล้วก็ติดต่อเราตลอดว่าแบบ ขอบขอบขอบใจนะที่แบบวันนั้นที่แบบอุตส่าห์แบบมาแนะนำให้ฟังอะไรเงี้ยคือนี่แหละหมายถึงว่ามันอาจจะเป็นดูฟังดูเป็นแบบนิยายนิดหน่อยอะแต่หมายถึงว่าความรู้สึกนั้นนะมันมันโอเคมันมันดีสำหรับเราอะอยู่ในสายของ นักธุรกิจใช่ไหมที่จะมองผลกำไรหรืออะไรก็ตามที่แบบเป็นเป้าหมายแต่หมายถึงว่าพอเราโดดเข้ามาอยู่ในธุรกิจของประกันน่ะมันมากกว่ากว่ารายได้หรืออะไรอย่างเงี้ยมัน มันทำให้มัน fulfill
สุดท้ายครับสุดท้ายอยากฝากอะไรถึงกับคนใหม่ที่กำลังจะเข้ามาครับ
ให้ถามตัวเองก่อนว่าว่าเราต้องการอะไร อาจจะไม่ต้องการอะไรจากธุรกิจประกันชีวิตนะต้องการอะไรจากชีวิตถ้าเวลาแล้วก็รูปแบบการทำงานที่เราออกแบบได้ความมั่นคงทั้งเรื่องสุขภาพรายได้เปิดโอกาสให้กับตัวเองเข้ามาเรียนรู้ธุรกิจประกันชีวิตแล้วคุณจะเจอว่า คำตอบที่คุณหาอยู่อ่ะ มันเป็นยังไง โอเคครับ
โอเคขอบคุณมากครับ